อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับกับข่าวรอบเช้าประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤษภาคม ด้วยข่าวแรกวันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องราวก่อนเกมแดงเดือดระหว่างแมนยูไนเต็ดที่จะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลซึ่งคาดว่าน่าจะมีแฟนบอลของทัพปีศาจแดงจำนวนไม่น้อยที่เตรียมเข้ามาประท้วงเพื่อขับไล่ตระกูลเกลเซอร์ก่อนศึกแดงเดือดครั้งนี้ อย่างไรก็ตามโอเลกุนนาร์โซชาก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าประเด็นนอกสนามไม่ได้ทำให้นักเตะปีศาจแดงรู้สึกไขว้เขวแต่อย่างใดพร้อมกับบอกว่าการประท้วงควรจะอยู่ในความสงบเรียบร้อยและไม่สร้างปัญหาใดๆหลังจากที่สโมสรถอนตัวจากซูเปอร์ลีกแล้วก็ไม่ได้ทำให้บรรดาแฟนบอลลดความเดือดดาลลงแม้แต่น้อยโดยโอเลกุนนาร์โซชาได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวว่า เป็นเรื่องสำคัญมากนะที่มุมมองของแฟนบอลได้รับฟังแล้วเราเองจะต้องสื่อสารให้ดียิ่งขึ้น หน้าที่ของผมก็คือต้องโฟกัสไปที่เรื่องของฟุตบอลและเราจะต้องมีทีมที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก่อนเกมแดงเดือดกับลิเวอร์พูลอาทิตย์นี้ ผมได้รับการสนับสนุนและก็ได้รับการหนุนหลังที่ยอดเยี่ยมจากสโมสรและก็จากเจ้าของทีมผมมั่นใจว่าผมจะได้รับการสนับสนุนอีกครั้งเพื่อการก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง แต่ผมเองก็มีความสุขมากนะที่สโมสรเลือกแล้วว่าจะถอนตัวจากรายการซูเปอร์ลีกแต่เมื่อเกิดการประท้วงขึ้นก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องรักษาให้มันอยู่ในขอบเขตที่ดีและการประท้วงก็ควรอยู่ในความสงบด้วย นอกจากนี้โอเลกุนนาร์โซชาก็ยังเชื่อมั่นว่าชัยชนะเหนือโรม่าหกประตูต่อสองในเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกยังบ่งบอกได้ว่าสโมสรและก็บรรดานักเตะโฟกัสไปแค่เรื่องของฟุตบอลเท่านั้น ผมอยากจะยืนยันว่านักเตะของเราโฟกัสไปที่การแข่งขันเท่านั้นไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลยแม้แต่น้อยพวกเขาเคยรับมือกับสถานการณ์อันยากลำบากมาแล้วแน่นอนว่าก่อนเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนั้นเป็นสัปดาห์ที่ยากมากๆเพราะก่อนหน้านั้นมีการประกาศซูเปอร์ลีกเกิดขึ้น แต่ผมเองก็ไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรกับมันเลยนะว่านักเตะจะโฟกัสไปกับเรื่องฟุตบอลหรือไม่ ซึ่งคุณก็ได้เห็นจากรอบรองชนะเลิศเกมยูโรปาลีกแล้วนี่ว่านักเตะของเรามีฟอร์มที่ดีมากแค่ไหนและมันก็เป็นสิ่งที่แสดงว่าพวกเราน่ะโฟกัสไปที่เกมฟุตบอลเท่านั้น ในประเด็นต่อมาครับโอเลกุนนาร์โซชาก็ได้ออกมาเผยว่าเขารู้สึกดีใจที่สโมสรนั้นได้แสดงจุดยืนในการต่อต้านการเหยียดสีผิวอย่างชัดเจนซึ่งทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ทีมบรรดาในศึกพรีเมียร์ลีกจะงดลงเรื่องราวต่างๆหรือว่าข่าวต่างๆผ่านทางโซเชียลมีเดียซึ่งก็รวมข้อมูลจากทางเว็บไซต์สโมสรด้วย ตั้งแต่เวลา สามทุ่มวันที่ สามสิบ เมษายนถึงเวลา หกโมงเช้าของวันที่ สาม พฤษภาคมตามเวลาของประเทศไทย ทั้งนี้โอเลกุนนาร์โซชาได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวว่า ผมรู้สึกดีใจมากนะที่เราทำการบอยคอตสื่อโซเชียลมีเดียแบบนี้ ผมคิดว่ามันสำคัญมากเลยล่ะ เพราะนับตั้งแต่ที่ผมเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราคุยกันเรื่องนี้หลายครั้งมากเลยล่ะ หลายครั้งจนนับไม่ถ้วน นี่คือวิธีการแสดงจุดยืนของเรา และเราเองก็มีแคมเปญของเราด้วยก็คือ See Red ผมคิดว่ามันสำคัญมากนะ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ดีว่ามันคงไม่ได้ทำให้ทุกอย่างจบสิ้นไปหรอก แต่เราก็หวังว่าเราจะมีอิทธิพลต่อคนบางกลุ่มได้ และในท้ายที่สุดผมก็หวังว่าเราจะไม่ต้องมานั่งคุยกันเรื่องนี้อีกนะ เพราะไม่มีใครได้ประโยชน์จากอะไรแบบนี้ จากสถานการณ์แบบนี้หรอกนะ เรามากันที่ข่าวต่อไปนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเป็นข่าวที่บรรดาแฟนบอลปีศาจแดงรอคอยมากที่สุด นั่นก็คือมีรายงานว่าเอดินสันคาวานี่กองหน้าตัวเก่าของทัพปีศาจแดง อาจจะเปลี่ยนใจยอมขยายสัญญากับทัพปีศาจแดง พร้อมกับมีการเผยว่า อาจจะมีการประกาศข่าวดีนี้ในช่วงสัปดาห์หน้า เอดินสันคาวานี่ซึ่งย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อน และเซ็นสัญญาเอาไว้ หนึ่ง ปี อย่างไรก็ตามสโมสรก็ยังสามารถใช้ออปชั่นขยายได้อีก หนึ่ง ปี แต่ก็อยู่ที่ว่าตัวนักเตะนั้นจะยอมขยายสัญญาด้วยหรือเปล่า แถมในช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวลือออกมาตลอดว่าเอดินสันคาวานี่เตรียมจะอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อกลับไปยังทวีปอเมริกาใต้ ไปเล่นให้กับสโมสรโบคาจูเนียร์สทีมที่เขาเชียร์มาตั้งแต่เด็กๆในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามครับสื่อที่เล่นข่าวนี้ก็คือ อี เอส พี เอ็น ของทางสเปน ที่ได้ออกมาระบุว่าเอดินสันคาวานี่ได้เปลี่ยนใจและพร้อมเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปอีกสักหนึ่งปี พร้อมกับมีการระบุด้วยว่าน่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงสัปดาห์หน้าด้วย สำหรับเอดินสันคาวานี่เพิ่งจะโชว์ฟอร์มระดับโลกในเกมที่ทัพปีศาจแดง เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดถล่มโรม่าไป หก ประตูต่อ สอง ในเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศ จนทางโอเลกุน่าโซชาได้ออกมาเผยหลังเกมเองเลยว่า จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อรั้งเอดินสันคาวานี่อยู่กับทีมต่อไปให้ได้อย่างน้อยอีกสักหนึ่งปี ทางด้านผลงานของคาวานี่ในซีซั่นนี้กับทัพปีศาจแดง เขายิงไปแล้ว สิบสอง ประตูเมื่อรวมจากทุกรายการ และก็มีเพียงแค่บรูโน่ fernandes กับมาคัส แรชฟอร์ดเท่านั้นที่ยิงได้มากกว่า นอกจากนี้แล้วในช่วง ห้า เกมหลังสุด เอดินสันคาวานี่ก็ยิงได้ถึง ห้า ประตูด้วย เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัส แรชฟอร์ดกันบ้างนะครับ รอบนี้ก็เป็นรายงานจากสื่อ อี เอส พี เอ็น เช่นกัน แต่เป็นจากฝั่งอังกฤษนะครับ ซึ่งข่าวมีการระบุว่ามาคัส แรชฟอร์ดต้องกัดฟันลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเวลานานถึง สอง ปี เพราะว่าที่ผ่านมานั้น เขามีอาการบาดเจ็บทั้งบริเวณไหล่และก็บริเวณขาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว โดยถ้านับในช่วงเวลา สอง ปีนั้น มาคัส แรชฟอร์ดลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปทั้งสิ้น เก้าสิบสาม นัด ทำได้ สี่สิบสอง ประตู ซึ่งเจ้าตัวก็พลาดลงสนามให้กับทัพปีศาจแดงไปแค่ สิบสี่ เกมเท่านั้น นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานว่า มาคัส แรชฟอร์ดจะทนฝืนเล่นให้จบศึกยูโร สองพันยี่สิบ กลางปีนี้ก่อน ถึงจะเข้ารับการผ่าตัดบริเวณไหล่ เพราะว่าตัวเขานั้นต้องการติดธงทีมชาติอังกฤษลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ กลางปีนี้อย่างมาก อย่างไรก็ตามถึงแม้แรชฟอร์ดจะมีร่างกายที่ไม่ฟิตเต็มร้อย แต่เขาก็ลงสนามให้กับทัพปีศาจแดงทุกนัดในช่วง แปด เกมหลังสุด ถึงแม้ว่าจะลงสนามไม่ครบ เก้าสิบ นาทีเลยแม้แต่แมตช์เดียวก็ตาม โดยผลงานของมาคัส แรชฟอร์ดกับทัพปีศาจแดงในซีซั่นนี้ เจ้าตัวลงสนามไปมากถึง ห้าสิบเอ็ด เกม ทำได้ ยี่สิบ ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์ เรามาที่เรื่องตลาดซื้อขายของทัพปีศาจแดงกันบ้างดีกว่าครับ โดยรายงานจากไนตี้มินออกมาเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ล้มแผนในการพยายามดึงตัวเจดอนซานโชปีกขวาตัวเก่งของดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าเจดอนซานโชนั้นเป็นเป้าหมายของโอเลกุน่าโซชาที่อยากจะได้มาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้ว แต่ทว่าตอนนั้นแมนยูไนเต็ดไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับดอร์ทมุนด์ได้ที่ราคา หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์ทว่าตามรายงานปัจจุบันมีการระบุว่าด้วยการที่ดอร์ทมุนด์กำลังมีภาวะการเงินที่ย่ำแย่ภายในสโมสรทำให้ค่าตัวของซานโชอาจจะลดลงมาเหลือที่ราว เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งราคาในเรทนี้น่าจะทำให้แมนยูไนเต็ดตัดสินใจไม่ยากในการที่จะดึงตัวเขามาร่วมทัพให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ พร้อมกันนี้ทางไนดี้มินยังมีการเผยว่าเจดอนซานโชเองก็มีใจให้กับทางทัพปีศาจแดงมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้ว มากันที่รายสุดท้ายครับก็คือยานโอบรัก ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง บี บี ซี Sport ว่า เขาเองก็มีความสนใจจะย้ายมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกเช่นกัน แต่ก็ต้องรอดูว่าจะมีโอกาสได้ย้ายมาหรือเปล่าก็แค่นั้น ซึ่งปัจจุบันยานโอบรักก็เล่นอยู่ในสเปนมามากกว่า เจ็ด ปีแล้ว และที่ผ่านมาเขาก็เคยมีข่าวร่วมกับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เชลซี แต่เราก็ต้องยอมรับว่าในตำแหน่งนายทวารแมนยูไนเต็ดไม่ได้ขาดแคลนอะไรมากมายขนาดนั้น เพราะว่าทั้งดีนเฮนเดอร์สันและก็ดาบิดเดเคอาก็ยังมีผลงานระดับใช้ได้ ดังนั้นเรื่องการคว้านายทวารรายใหม่เข้ามายังโอลด์แทรฟฟอร์ดน่าจะตัดไปก่อนได้เลยครับในช่วงซัมเมอร์นี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม